มาไฮ่มานาพี่น้องเอ้ย เก็บหมากถั่วไปตำซะก่อน สิพอได้ตำอยู่บ่บุ หมากถั่วก็ได้ ลำน้ำพองล้นหนองรินหลั่งเลยนี่ สายพันธุ์หมากถั่วลำน้ำพอง สองฝั่งสะพังด้วยมวลพฤกษา งามยามแลงยามแลงเพลินตา เบิ่งท้องนาสาวบ้านป่างามพิงละออ <laughs> ร้องเพลงบ่หรือว่าไห้ไปสิว่าล่ะ เก็บหมากถั่วไปตำ ขากล้องแฮงบ่ได้เอามามื้อนี้ เอามือถือเอา
มันยังบ่เต็ม พ่อมันก็เก็บไปเต็ม
เอา ถ่ายให้หน่อย เก็บหมากถั่วไปตำ น้อยก็เอา ถั่วมืดลก อ่ะ ไปแล้ว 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 เด็กชาย ไปแล้ว มาย่างมา ถ่ายเอาทีข้างนอกก่อน กดบันทึกวิดีโอ อ๋อ ดอกอันต้นแสงนี่เนาะ พุ้นน่ะ เออ เบิ่ง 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 เออ พุ้นน่ะ โอ้ ต้นแสงก็มีดอก โอ้ งามขนาดดอกต้นแสง สวยงามมากเลย ครั้งแรกเพิ่งเคยเห็นดอกต้นแสง ต้นแสงมีดอกเนาะ โอ้ ต้นแสงมีดอก อ้าว ย่างไปเถอะเลยสองแม่ลูกนี่ พุ้นน่ะ หมากถั่วพี่น้องเอ้ย สองคอ เออ น้อย
โอ้ย
ไปเลย ได้แล้วถั่วฝักยาวครับ ไปตำอร่อยอร่อย อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นำแน่เด้อ สวัสดีครับ